สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านเลขด่วนนะคะเลขด่วนก็เลยต้องรีบลงให้นะคะออกวันนี้แล้วตอนนี้สี่โมงนะคะ ตอนนี้สี่โมงเช้านะคะอาจารย์ออส อ่าไม่ใช่ค่ะเอออาจารย์เทอร์โบโอ้ยไม่ใช่อาจารย์เทิดอาจารย์เทิดโคราชค่ะอาจารย์เทิดโคราชให้มาที่เจ็ดศูนย์หก เจ็ดศูนย์เจ็ดหกแล้วก็ศูนย์หกมีเท่านี้นะคะของอาจารย์ออส ของอาจารย์เทอร์ของอาจารย์เทิด อืม อาจารย์เทิดโคราชนะคะแล้วก็มาของอาจารย์หนุ่มเมืองใหม่ อาจารย์หนุ่มเมืองใหม่ให้มาอย่างเท่านี้นะคะ อ่าอาจารย์หนุ่มเมืองใหม่ให้มาหกสองหก หกสองหกแปดสามแปดเท่านี้นะคะ หกสองหกแปดสามแปดเท่านี้นะคะมาอาจารย์เกียงนะคะให้เป็นงวดแรก อาจารย์เกียงให้โค้งสุดท้ายมาเลยนะคะสองห้าหกนะคะ โอ้ยไม่ได้เขียนนะนั่นในท่านในตัวเนี่ย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับคลิปที่ทุกคนรอคอยนะครับตัดสูทเจ้าบ่าว
อ่านี่นะคะเราก็พิจารณาดูนะคะท่านให้เพิ่งให้เป็นงวดแรกนะคะสำหรับอาจารย์เกียงนะคะ
นะครับวันนี้ได้มาถึงแล้วครับวันนี้เราจะมาตัดสูทเจ้าบ่าวที่ผมจะใช้ในงานแต่งแล้วก็เป็น
อาจารย์เกียงให้งวดแรกนะคะหางเดียวสองห้าหกนะคะห้าสองสองหกหกห้ามาอาจารย์หนุ่มเมืองยศอาจารย์หนุ่มเมืองยศเป็นเลขสายด่วนวิ่งบนห้าล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็ให้สองห้าสามเอ้าเมื่อกี้ของ อาจารย์หนุ่มเมืองยศให้สองห้าสามอันนี้ อ้าวสองอาจารย์หนุ่มเมืองยศสองห้าสามแล้วเมื่อกี้นี่เขาให้อะไรอ่ะ สองห้าหกนะคะของอาจารย์เกียงสองห้าหกอันนี้สองห้าสามนะคะ อ่าสองตัวก็มีสองห้า สองสามและห้าสามนะคะ ต่อไปก็เป็นเลขด่วนจากน้องจอมบัวใหญ่นะคะ อ่ะ น้องจอมบัวใหญ่ให้มานะคะด่วนมากครับโค้งสุดท้ายครับ แปดศูนย์หกแล้วก็แปดศูนย์แปดหกศูนย์หกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านสังเกตนะคะว่ามีเลขหนึ่ง เนี่ยค่ะท่านเขียนมามีเลขหนึ่งจุดอย่างเงี้ยแล้วสาวดำก็ถามนะคะ ถามว่ามันมันคืออะไรก็น้องข้าเจ้าก็บอกว่ามันเป็นปริศนา เลขปริศนาก็ไม่รู้ว่าจะตีแบบไหนนะสาวดำก็ไม่รู้ตียังไงเพราะว่าส่งมาให้ในไลน์ก็เขียนแบบนี้นะคะสาวดำก็เขียนตามที่ในไลน์นะคะ พิจารณาดูนะคะเลขด่วนนะคะมีอาจารย์ด่วนให้มาห้าคนเลยค่ะมีของน้องก้าวจอมบัวใหญ่นะคะนี่ค่ะเลขหนึ่งอยู่ข้างบนท่านตีเอานะคะเป็นอาจจะเป็นหนึ่งแปดหนึ่งหกหนึ่งศูนย์อะไรหรือเปล่าสาวดำไม่ทราบนะถ้าฉันท่านเขียนมาแบบนี้นะ อ่าด่วนมากครับแต่นั้นเลขน้องก้าวจอมบัวใหญ่แปดศูนย์หกแปดศูนย์แปดหกศูนย์หกมาอาจารย์หนุ่มเมืองยศให้มาเลขวิ่งบนห้าล้านเปอร์เซ็นต์สองห้าสามสองห้าสองสามห้าสามค่ะนี่เลขด่วนนะคะเลขด่วนเลขด่วนเลยนะคะแล้วก็มาอาจารย์เจียง อาจารย์เจียงเลขด่วนให้บนหางเดียวด่วนนะคะให้บนหางเดียวสองห้าหก ห้าสองสองหกหกห้าค่ะแล้วก็มาค่ะอาจารย์หนุ่มเมืองใหม่ อาจารย์หนุ่มเมืองใหม่นะคะให้ด่วนนะคะหกสองหกแปดสามแปดเท่านี้นะคะให้มาเมื่อกี้นี่แหละค่ะ อ่ะแล้วก็มาอาจารย์เทิดโคราชนะคะอาจารย์เทิดโคราชให้มาที่เจ็ดศูนย์หกแล้วก็เจ็ดศูนย์เจ็ดหกหกศูนย์มีเท่านี้นะคะมีห้าท่านที่ให้ด่วนขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับงวดนี้และเดี๋ยวนี้วันนี้อีกไม่กี่ชั่วโมงตอนนี้สี่ห้าหกนะคะ หนึ่งสองสามสี่อีกหกชั่วโมงค่ะ อีกหกชั่วโมงก็เป็นที่ทราบกันแล้วว่าใครได้รางวัลที่หนึ่งใครเป็นเศรษฐีเมืองไทยคนต่อไปใครเป็นผู้โชคดีเราจะได้มีเฮกันสำหรับ คลิปนี้ หวยออกวันนี้และคลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายของงวดนี้ คลิปสุดท้ายของงวดนี้นะคะ เอฟ ซี ทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดียิ้มรับทรัพย์นะคะขอให้คุณโชคดีโชคดี ใครโชคดีก็ได้รู้กันวันนี้แหละอีกห้าหกชั่วโมงเนี่ยอ่ะพี่น้องอีกห้าหกชั่วโมงเด้อพี่น้องเลย อีกห้าหกชั่วโมงพี่น้องเอ๋ยโอ้ย <laughs> มาเราก็เดี๋ยวมาลุ้นกันละเฮากัน เนี่ยมันลุ้นกันลุ้นลุ้น สาวนาหนุ่มน้อยหน้าบนก็เชิญทุกคน